คัมแบ็กกระติกเสิร์ฟซีทรูยั่วๆโชว์สเต็ปแดนซ์สุดแซ่บหลังผ่านมรสุมการเสียชีวิตของแตงโมนิดา หลังจากที่ผ่านเรื่องราวการเสียชีวิตของเพื่อนสนิทอย่างแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์มากกว่า 5 เดือนสำหรับผู้จัดการส่วนตัวและเพื่อนสนิทของดาราสาวผู้ล่วงลับอย่างกระติกอิสริน ที่ผ่านมาถือว่าเจอมรสุมหนักไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ จากกระแสโจมตีและวิพากษ์วิจารณ์จากสังคมทำให้อินสตาแกรมของเธอไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆมากกว่า 5 เดือนแล้ว แต่ล่าสุดดูเหมือนว่ากระติกจะก้าวผ่านเรื่องราวดังกล่าวได้แล้ว หลังจากที่เธอได้โพสต์คลิปแรกเป็นคลิปปาร์ตี้วันเกิดของเพื่อน ซึ่งกระติกจะเต็มความแซ่บด้วยเสื้อซีทรูสุดเซ็กซี่แหวกเต้ากับกางเกงสีเจ็บ พร้อมกับท่าเต้นสุดแซ่บ โบกสะบัดปล่อยอารมณ์ตามเสียงเพลง เรียกว่าเป็นคลิปแรกที่ได้เห็นกระติกปลดปล่อยตัวเอง และคัมแบ็กเป็นสาว party girl อีกครั้ง ตามสไตล์ของเจ้าตัวนั่นเองค่ะ